เจอแอคลุมหอยกล้องที่โฆษณาคลิปโป๊ กล้องแอบเอาคลิปตอนมีอะไรกับข้าวลงออนไลน์แล้วก็เรียกเก็บค่าสมาชิก ก็รู้นะว่าแม่งเลว แต่ไม่คิดว่าแม่งจะเลวขนาดนี้
ทำอะไรอ่ะ
แต่เป็นแบบนี้ก็ดี ภารกิจจะได้ง่ายเข้าไปใหญ่
ข้าว ข้าวแล้วเราต้องทำยังไง ข้าวมันเป็นแบบนี้อ่ะข้าวเดี๋ยวก่อน
เรารู้นะว่าข้าวยังโกรธเราอยู่ แต่เรามีเรื่องต้องบอกข้าว
เราไม่ว่าง
ข้าวฟังเราก่อนนะ
เราบอกว่าไม่ว่างไงเราไม่ว่างเคลียร์กับเธอตอนนี้เรามีเรื่องที่ต้องไปพี่ก้องเขามีเรื่อง
ข้าว เราคุยกันลึกๆได้ไม่ใช่เหรอ
พี่ก้องโดนจับ ข้อหาเผยแพร่สื่ออนาจาร แล้ว เราเป็นผู้เสียหาย
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม